สบายดีตอนสาวทุกคนมื้อนี้ก็มาแปลกหน่อยนึงเนาะกบผมบิกแพ่คือมื้อนี้ดาได้รับนาทีจากแม่จากครอบครัวั่นแหละแม่บอกเฮามาโมบุญเครื่องโมบุญเฮาก็จะมีข้าวสารและก็เงินเห็ดต้นสาวพานันเงินโมบุญสิบพันดอกไม้คู่นึงแล้วก็มีข้าวต้มข้าวนมมีน้ำหวานเนาะครับไปโมเนาะแล้วก็ซอยเวะย,ยู่่เฮือนบุญ เ่นบุญก็เป็นเพื่อนเนื้อสาวของดาเหตุบุญหาแม่ย้าเพ้นต้นเพ้นเสีไปสูงพีใหม่สูงสงการฮัแหละมาเบิ่งน้ำกันว่ามื้อน,นีนดาละซอยเวซอยเวได้เวพี่เลยแน่และซอยพี่เลยเขาได้แน่นาะไปไปเหตุน,น้ำกันอันนี้ทางหรือหมู่บ้านเนาะมีมีมมทังยางเดอบานดาจะเป็นทางธรรมดานี่แหละทางตะเกาตะแกอันนี้ก็เฮือนนงนี่ ขายเครื่องฮื่อนี่นะขายเครื่องแห้งเครื่องย่อยปาต้นมะลันใหญ่โดกเนานะปีนี้โอ้โคตรด,ดอกเลยหน่วยยังน้อยอยู่มีลุงหรือายเชลุงเออขู่หักกมาตบไปช่วยประกบนึ่งเออเจ้ากับไปโมบุญ อันนี้ลุงลุงคุดเฮาเพื่นกลับไปโม่บุญคือกันตัดตัดยังตำหลังเพนเพนนีน้ก็ขายเคืองย่อยคือกัดเคืองนี้ เฮือนนี้จะเป็นเฮือนที่มอนเด้อลุยเด้มีรถสองสาคันมีลู่ายสองคนเด้อมีแต่ผู้รอๆทั้งนั้นเลยผู้สาวยังโสดมากจับมาจ่อไงเด้อนางยู่หันรุปดากรุดๆเยอะเพื่อนเพ้นจะขายคู่อันเด้อขายลายย่าง รถบรรทุกนี่แกค้าขายทุกอันเลยอันนี้เดืเอนนี้ขายครบสุดมีหดกระบงกระเบิงปูนซีมังมีเม็ดเรีกลานี่เดือนอ,อนีกเดือนหนังนึง่งสางกเก็บเพิงเพ้นอันนี้ก็ระว่างท่างเข้ายางไปเนาะมันมีไก่ปลเลอกเลอล็เลยมีขี้รถไปยางไปโมบุญ แล้ว่างทางขางยั้งมากโอ้มียนกินหลายเลยมาเขาแรนอันนี้นะเห็นบหมด่งแดงรังเครื่องนะเป็น,น,านะปนตาแซบนอกมือนาจังมาขอน้ำเขาก่อนเห็นบ่โอ้นี่เป็นลาตัวนี้ซุกลา้านี่กำลังซุกเลยเป็นตาแซบอีหลีคืออยู่บ้านเราจะมีได้คอยซื้อดอก มีพี่เลือกัปั่นกันกินคอกันปั่นแวงกันกินเนาะแหละปีนกันผู้นึงมีมะไฟผู้นึงมีมาคอแหลนกะปีนกันโอ้มีเป็ดน้อยลอยน้ำมีปิ๊ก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 โอ้ต้อกินมันเฮ็ดพี่เลือดมันหากินปิ๊ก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  เฮ้ยแม่นี่ก้หลายโตอ่ะปิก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 โอ้สองสี่แปดแม่นี้มีแปดตัวณนนะ่ะเป็นตะแพงป่ะนะมีงโง่น้อยพร้อมอือ่ะตอนนี้ก็หอดแล้วเฮือนบุญเฮือนนี่แหละเฮือนบุญหลังนี้ ตัวย oh, like er. ืดยแท้โ้เฮ็ดหลายตูวแท้กำลังจีเลยหูมันเหมูมีมีหูหูมีหูหูแม่ป้าคือเมียบงเถกไว้เฮับมันเกิดลุอันนี้ได้สัตว์ตัวลกตัวแม่ตัวเถกโอ้โหสองตัวคุณน่ะเป็นแต่แซ่บ หูหายตัวนี้ประเภทนี้บานเห้าเนาะเวลาเฮดแจกหรือเฮดบุญเนาะาจะมาโม่บุญแบบนี้มีข้าวมีดอกไม้มีเงินมีข้าวต้มขนมตามนี้แหละแล้วแต่ผู้ลับซื้อ ตอนนี้ก็เป็หฮับแล้วก็เฮิ่มคอนเฮิ่มด้านแต่ผู้เท้าเป็นละาวเอาเนาะกับมีหลาวจหาเิ่น่าพวกน่าต่างรถถูกก็ไปล้างเอาห่านนู่นถังน้ำมันน่อันนี้อันนี้คือเจ้าภาพอันนี้แหละอันนี้แหละนะสาวนาแม่้าของเพ้นท์ฮารละเป็นทูสีนะที่บุญหาเนาะคือเห็นงามแถวันนี้นะงามบนเลย เองนาใส่เดี๋ยวนี้นะเพชรงามได้เดี๋ยวนี้นะเพ่เจ้าน่ะโ่อันวานน่าเนจาวงกัญญาเจ้าละวะ่ชนะนีู่ครันเ็นอะไรฮะเป็นช่องเป็นเป็นอรนั่นเลยลุไปหนั้นก็พัดพื้นเหนียดยาเลี่ยวกาเหียดยา

ไปนูบอกะมายจะไปอ่านหน้าไหนซอยไป <coughs> อันนี้ก็คือผูุญเป็นตู้บ่นเนาะลองกระโดดห่าวในหล่าอยู่ในวันนี้เน่

พี <S <S ่เลอเนี่นะนายเฮ็ดมอนเฮ็บมอนเฮ็บอันน้อยๆคือเขาเฮ็ดลุญูปกระดาษนะนะเออมาแล้วไม่หน้อย่อันที่เจจานเจเน่งองบุญนั่นแหละเออให้ทำด้วยกาวอันนี้ได้สนายเฮ็ดพี่เลอนี่นะทุ่งทุ่งไปปักยูวาดขันบอกอืมเอออันนี้มอนเฮ็บซ้ำนั้น มันแน่เล้จังยัดได้น้อยปนะมนขาวละอน้แลเจ้ากระตัดเอาซ้นนี่ตนาละนายกระยากันเออน้อยพดมันเกินยัดไม่ได้เลยพัดไปอีกกน้อยเอาหอดพี่หีิบซบนีิบอีกะเ็นมอนเทม ขท้าคากนอมิดี่ชิลื่อง์ยิ้วแบบวนียังเ้ายิ้เลี้ยเลีจยงหาแม่เขาตาเลี้ยวแล้วนะเื่อนนี่หนีบอกขาลายเอากะเ้งพื่เป็นเห็ดขันมาเบ่งอันนี้เต็ว่าไม่าดเลยนตัวนี้ก็ถ้าเขามาเื่อเตะแป้อันนี้หลดได้ เขาเอมอเพ่แม่นี่เราได้แเด้สาเขาพูที่ตัดบอบบีเสมุทรเทาเว้นจะเหตดกันมาเปล่งยิ้มมอนยิ้มปดเลยนี่แหละตุ้นห่ายสามพันเหิดกนี่พนี้นะบอีตนหายง่ายสามพันเิดนอไแลเนาะแล้ด้ยูได้นีแล้ว แส่บเนาะพอ,อต้มมัดกินสแสบ็อ่ะแสร็เลยนี่นักกะพาก่ะเพิ่นกันเสื้อตั้งแต่นั้นมานมีเคยเห็นับต้มแด้จากเธอขี้ขาอันต่ำไ, <laughs> ไม่ได้กิน เน่บุญยามทานกะพี so like front, like like ่แต่ขขาต้มผัดเขาพนมมวกิดใจขินเต้มแดดนี่คือมิิกิจจะคือแหละระยะากินแต่น้ำพื้นมันยมันน่าแล้วต่ำนี่นื้ออีบอกเขาน่ะเื้ออีองคนบมันลุ้นโคกแล้วนี้่ ตําแขงกันสบพุกคุณสาวแกงกันเนาะขีไรอย่างเงี้ชนี่มันมีงามกันห้องง่ามเขาต้มแด้มันกันหน้าตาแบบนี้เลยไ้กับามนี่วัดบอกยู สาวาคสาวห่อคู้สาวเป็นคนห้อเป็นตะบอ่แห่นแด้ห่อขะต้มมีแฟนมานั่งเฝ้าพอมนอนนะเนาะเย็นผมเอาห้องงามๆคือบึงด้วเป็นแะไอันนี้สชอ่ะคุยงามว่ะออกมางามเซย คู่ค้าอขันแฝงเทนขนมมกหรือนนว่าขนมแม่เสื้อได้และอืม แล้ว่มีาล้วปนีกน้เบนีอดีขี้นี่ดิ <c oughs> ขี้มะพร้าวขี้มะพร้าวเม่แมนขี้เลยมะพร้าว <c oughs> จน้น้อยเข้าใจพีดเบาขี้เแบาบขี้แบอบกิ่นข้าวต้มเถเนานะโอ้ยไ,ได้เาน <c oughs> าะบอบยังไม่ทันได้สูต ก็เพื่อไปดูคนละชงเราก็ไปโชคของมาบ้านชื่อฟักลิแพนเค้กเลยแพนเค้กไม่ไปแพนเค้กสครับป้าสาแผ่นเค้กสิอูดเล่บ้านแม่เลข้าวต้มข้าวหนูมีบ้านไม่ไปดอกค่ะโอ้เขาบอกอ่ำกัน ถือเลยงามกว่าผู้งเนาะต้องหอสวนคนต้องห่อครูเลยเขาได้อีมุนเฮียวกกับพื้กับพือถึงได้อีมุนถือแค่กระโปรงคนะสาวนุ่นนางสาวนุ่นบุลเนุ่นโอสาวมาลว สื่เสียงปิาาสาวอ้มพัชราเบาลเลี้ยมานาสาวอัมนี่เบินี่สีมือนี่ีันงามเลยสร้าบ้านเลีงมาสยสัญลักษณ์ข้าวจะเป็นตัวนี้เด้อัามมีผู้เฮ็ดคือได้เห็นนี่มคอยเนรอมแนมจะเนนตนนี้สมูปิียามันงามเลี้ยงอ้าจะสัญลักษณ์มีอันนี้ตามีอันนี้กางอันนี้ อันนี้ของน้งสาวนี่เห็นบอกมีคือเห็นบอกเดออันนี้ของดาห้อเนี่มันจะเป็นอันนี้นี่ <c oughs> นี่้นี่อันนี้ของน้งสาวห้อจะเป็นอันนี้อันนี้ของรานสาวห้อจะเป็นอันนี้มันมีคือกันเด๊อยนี้กะงามไรของหาจะงามแบบ เรียบๆแบบน,นี้ของมาซาจะเป็นแบบนี้นี่ของมาซาจะกลมๆวนๆนู่นหัวเห้ปแบซื่อเลยอง่าอันนี้อของมาดาของดางมันจะมีโ้นอันนี้นี่จือได้สบายดอกพึง่งเคยเห็นอยู่ด้ยอ่าคักเนาะอันนี้คักคาก,าก,ากอันน้อยๆไปเฮ็ดห่หอพิ่งห็นบ่ เดะอันเขาเฮ็ดมาโคทะเลหาหญ้าเด้อันนี้นะอืมจุ่มซํานี้จุ่มเอาเพิงอยู่นี่แล้วไปลงຕัวน้ําเอาเอาวกรจุนําหออจเพ